สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับ <laughs> อีพวกบ้า สวัสดีครับ ตอนนี้เราพบกับผมคนเดิมนะครับแบรี่คนดีเสมอ ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนม้าหมุนกับคนบ้าทั้งแปดนะครับ ดูได้
ปวดหัว แย่แล้วยัง ตอนนี้มันลงด้วยอ่ะของเรามันก็ลงไม่ได้ดิอย่างงี้ ของโบมันไม่โยกอ่ะ
ถ่ายเลย ถ่ายเรา สวัสดีครับ เรา
ไอหน้ามืด หน้ามึงมืดมากเลย อ่ะคืนไปค่ะ
แล้วก็
แกต้องให้โบถ่ายให้ดิ แกเขย่าเอง
มันก็เมื่อ เดี๋ยวมา โอ้ เอาไว้ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ดูวิวแล้วกัน วิวของที่นี่
ปวดหัวมากเลยอ่ะ
ดูวิวแล้วครับ
ได้แข่งกับช้าง
เรากำลังอยู่บนเครื่องเล่นม้าหมุนที่ Santorini Park ชะอำนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีชิงช้าอยู่ตรงนั้นใช่ คนเยอะมากครับวันนี้เอาดู ฟาดแล้วครับ ออนนำอยู่แล้วครับ ออนนำอยู่ ช้างน้อยไล่ขึ้นมาแล้ว ช้างน้อยไล่ขึ้นมาแล้วครับ
แกถ่ายเราบ้างดิ เรากับแจมตัวเล็กอ่ะ
เออ
การนี้มันตัวเล็กกว่าตัวอื่นอ่ะ
เอาโยกเข้าไปครับ ก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนี่เรากำลังขี่ม้าหันหลังอยู่เก่งมากใช่ ไม่มีใครทำได้หรอก ซึ่งเมื่อกี้เราเจอพี่ม้าด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย และอีป้าสองคนนี้มานั่งแอปเด็กกันอยู่
พี่ป้าแกเรียกป้า